สวัสดีครับหวัดดีตอนเที่ยงนะครับ มาทักทายกันตอนเที่ยงวันนี้ ก็เข้ามา รดน้ำอ้อยนะครับ เพราะว่าแล้งตอนนี้แล้งหลายวันแล้วนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ว่าอยู่ที่สูงนะครับ ทีนี้ก็รดน้ำเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดู อ้อยอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ซึ่ง ผมเองก็ชอบมากนะครับ ชอบมากเลยสายพันธุ์นี้ อ่าอันนี้ผมก็ให้ตัด ต้นแม่ ออก นะครับ แล้วก็พอดีก็ส่งให้ อ่าเพื่อนๆที่สั่งมานะครับ ก็ ส่งไป ตัดออกไปประมาณสองอาทิตย์แล้วนะครับ ก็คืออ้อยแดงมาเลนะครับ อ้อยแดงมาเล ทีนี้ที่ผมจะให้เพื่อนๆได้ดูกันวันนี้ก็คือ เรามาดูนะครับว่านี่คือหน่ออ้อยหรือว่าหน่อไม้นะครับ ผมเห็นแล้วก็ สังเกตดูนะครับ ก็คือ ประทับใจนะครับ ก็คือหน่อของเขานะครับ หน่อที่ขึ้นมาเนี่ย หน่อขึ้นมาใหม่แต่ละหน่อแต่ละกอนะครับ ก็คือจะไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ อ้อยแดงมาเลเนี่ยเขาจะขึ้นหน่อคือหน่อใหญ่เลยนะครับ จะไม่มีหน่อเล็กเลย ขึ้นมาหน่อใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็จะคล้ายๆกับหน่อไม้นะครับ ใหญ่มาก เขาจะขึ้นมากี่หน่อก็แล้วแต่นะครับ ขึ้นมากี่หน่อก็แล้วแต่แต่หน่อเขาเนี่ยโอ้โหประทับใจเลยครับเพื่อนๆครับ หน่อนี้จะใหญ่มากเลย นะครับอยากให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ อ้อยแดงมาเล นะครับ แล้วก็การแตกกอนี่ก็ ดีมาก ใช้ได้แหละครับ คือใช้ได้เลย อันนี้ผมตัด ออกไปแล้วก็นี่ขึ้นมาใหม่ แต่ว่าก็ยังขึ้นมาแค่สี่ต้น นะครับ ขึ้นมาแค่สี่ต้น แต่ว่าเขาใหญ่แล้วก็โตเร็วมากนะครับ นี่ในระยะเวลาสองอาทิตย์ นะครับ สองอาทิตย์เนี่ย พอตัดต้นแม่ออกไป หน่อลูกที่ขึ้นมาเนี่ยใหญ่มากนะครับ สี่หน่อแต่ว่าก็คงจะแตกออกมาเรื่อยๆนะครับ ขึ้นออกมาเรื่อยๆหน่อขึ้นมานี่พุ่งนะครับ พุ่งเลยพุ่งเร็วโตเร็ว นะครับ นี่ตัดก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไร ก็เพิ่งมารดน้ำวันนี้นะครับ มารดน้ำวันแรก ก็ พอดีเห็นหน่อขึ้นมาเนี่ยก็ ชอบเลยนะครับ แต่ละหน่อนี่คือใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับ นั่นไม่ใช่เฉพาะกอนั้นนะครับ นี่ดูกอนี้นะครับ อันนี้ผมก็ตัดต้นแม่ออกไป สองสามต้นนะครับ ส่งไปให้เพื่อนๆนะครับ แล้วก็ดูหน่อนะครับ หน่อที่ขึ้นมาใหม่ เนี่ยครับ ใหญ่มากเลยนะครับ แต่ละหน่อ เนี่ยใหญ่ทั้งนั้นเลย ผมสังเกตดูก็คือ พยายามสังเกตดู แต่ละหน่อที่ขึ้นมานะครับ เนี่ยครับ แต่ละหน่อขึ้นมา ใหญ่โตมโหฬารทั้งนั้นเลย นะครับ เนี่ยครับ ใหญ่ หน่อ ขึ้นมาคือเขาใหญ่เลยนะครับเนี่ยครับ นี่แต่ละหน่อนี่คือใหญ่เลย นะครับ เนี่ยขึ้นมาใหม่ อันนี้ขึ้นมาก่อนนะครับต้นพี่ขึ้นมาก่อน นะครับ แล้วก็ลำเขานะครับเนี่ย ลำนี้ก็ ใหญ่ นะครับ ปล้องใหญ่ปล้องยาว นะครับ ยาว แต่ละ ต้นแต่ละหน่อนะครับอันนี้ก็ขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ แต่ขึ้นมาเก้าหน่อแต่ละหน่อใหญ่โตมโหฬารทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ความพิเศษของเขา นะครับดูนะครับที่หน่อขึ้นมา แต่ละกอผมก็เดินดูกันหลายกอนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างแต่ว่า พอดูแล้วแต่ละหน่อนี้ ขึ้นมาไม่มีหน่อเล็กเลยนะครับ ขึ้นมาจะเหมือนกับหน่อไม้เลยนะครับแต่ละหน่อเนี่ยครับ แต่ละหน่อแต่ละกอ นี่นะครับ อ่าอันนี้ต้นแม่ ผมยังไม่ได้ตัดออกต้นแม่เล็กนิดเดียวนะครับเล็กนิดเดียว เนี่ยต้นแม่เล็กเพราะว่าโดนน้ำท่วมแต่ว่าลูกเกิดมานี่ใหญ่ทั้งนั้นเลย นะครับใหญ่ทั้งนั้นเลยแต่ละหน่อแต่ละลำนะครับ แล้วก็เขาจะเป็นอ้อยที่ว่า โตเร็ว นะครับ นี่เริ่มแซง แตกหน่อแซมขึ้นมาเยอะเลยตอนนี้นะครับเยอะหลายหน่อ นะครับ เป็นอ้อยแดงมาเลยนะครับก็เป็นอ้อยคั้นน้ำอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ อยากจะแนะนำเพื่อนๆว่า ทุกอย่างนะครับคุณสมบัติอ้อยนี้ นะครับสายพันธุ์นี้ก็คือผ่านทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแตกกอ ลำใหญ่ลำยาวแล้วก็สีน้ำเนี่ยสวยหอมนะครับ อ้อยแดงมาเลยหอมหวานมากๆเลยนะครับ ถ้าสมมติว่า เพื่อนๆ ที่มีอาชีพ ปลูกอ้อยคั้นน้ำนะครับก็ แนะนำว่าปลูกไว้ได้อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ว่าปลูกแล้วคุ้มมากนะครับ ปล้องนี้เขาจะไม่มีปล้องสั้นเลยนะครับสำหรับสายพันธุ์นี้นะครับอ้อยแดงมาเลยนะครับคือขึ้นมาเนี่ยจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่ก็แล้วแต่ปล้องเขาจะยาว นะครับนี่คือส่วนที่ว่าได้เปรียบอ้อยสายพันธุ์อื่นนะครับ เมื่อปล้องยาวเนี่ย น้ำก็จะเยอะนะครับ มันไม่เหมือนอ้อยที่ว่าปล้องมันถี่ นะครับแต่ปล้องยาวนี่คือน้ำเต็มๆเลยนะครับ ครับผมวันนี้ก็มาแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือเห็นแล้วประทับใจก็ อยากจะพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ กับอ้อยอีกหนึ่งสายพันธุ์คืออ้อยแดงมาเล นะครับปลูกไว้ติดสวนติดไร่กันได้นะครับไว้คั้นน้ำ ผ่านเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ดูกันสั้นๆนะครับอ้อยแดงมาเล ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ